สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง Artifact ไม่ได้พูดถึงเรื่องระบบ Artifact หรือว่า Op อะไรพวกนั้นนะครับ แต่จะพูดเกี่ยวกับ Artifact ดีๆ หาจากที่ไหน และ Artifact แบบไหนถึงเรียกว่าดีโอเคนะครับก่อนอื่นเลย Artifact ดีๆ หาจากไหน กด M ขึ้นมาครับ แล้วมาดูที่ทางซ้าย ให้แสดงเฉพาะ dungeon ซูมไกลๆเลยนะครับ ซูมไกลๆเลย คุณจะพบว่ามันจะมี dungeon ที่เขียนว่า Artifact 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 นะครับ ตามนี้เลย ทีนี้คุณก็ไปดูนะครับว่า Artifact ที่คุณอยากได้เนี่ย มันอยู่ที่ไหน เช่น ถ้าสมมติว่าคุณมาที่สวนฤดูร้อนนะครับ ก็เลื่อนไปดู เลื่อนดูหลังๆเลยนะ หลังๆเลยนะครับ เพราะแรกๆเนี่ยเรายังไม่ฟาร์มกัน เอาสักประมาณระดับนี้ก็ได้ครับ แล้วก็จิ้ม จิ้มนะครับ โอเค เป็น Thunder นะครับ Thunder อีแบบ แล้วก็เป็น Resolution ทีนี้ อยากได้แบบไหน คุณก็ไปฟาร์มเอาที่นั่นนะครับ แต่มันจะมีบาง Artifact ที่หาไม่ได้จาก dungeon เหล่านี้ ซึ่ง Artifact เหล่านั้นมันจะอยู่ที่บอสนะครับ มันอยู่ที่บอส ก็ต้องมาดูที่บอส อย่างเช่นตัวนี้นะครับ นี่ ถ้าอย่างเป็นมังกรเนี่ย มันก็จะมี Artifact ประเภทที่มันไม่อยู่ในนี้ก็คือ Gladiator นะครับ Wanderer นะ ถ้าคุณต้องการ คุณต้องหามันที่นี่ได้นะครับ นอกจากนี้มันจะมีเลกชุดThe Exile นะครับ Instructor แล้วก็ Berserker อยู่ในนี้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ บอสหมาป่าก็เหมือนกันนะครับ เป็นแบบบอสมังกรนะทีนี้คุณก็รู้แล้วว่า Artifact ดีๆ อยู่ที่ไหน งั้นต่อมา Artifact แบบไหนถึงเรียกว่าดี ก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ ดูที่ตรงนี้ นี่คือ Artifact Artifact ถ้าเป็น Artifact สีฟ้านะครับเริ่มมาดูสีฟ้าอาจจะยังเหลืออยู่ ถ้าเป็น Artifact สีฟ้ามาดูพวกนี้นะครับ คุณจะเห็นว่า Artifact สีฟ้าเนี่ย มันจะมี op หลักกับ op รองนะครับ Artifact สีฟ้าจะมี op รองติดมาเลยที่บวก0 1ถึง2 op นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย1 op 1 op ดูข้างล่างนะครับ ไม่ดูข้างบนนะ1 op 1 op นี่เนี่ยอย่างเงี้ย2 op 2 op 2 op คือสุดแล้วนะครับของ Artifact สีฟ้า ถ้าเป็น Artifact สีม่วงนะครับ Artifact สีม่วงพื้นฐานกระจอกสุดจะมี2 op ติดมา ถ้าเป็น Artifact สีม่วงดีๆ ก็จะเป็น3 op นะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้บวกอะไรก็ตาม นี่จะเป็น3 orb นะครับ มาดู artifact สีทอง artifact สีทอง พื้นฐานเลย กระจอกสุดมันจะมา3 orb แต่ถ้าดีๆ มันจะมา4 orb ตรงนี้เนี่ยสำคัญอย่างไรนะครับ คือ artifact เนี่ย ถ้ามันไม่มี orb เลยนะครับ ถ้ามันไม่มี orb เลยนะ เวลาคุณตีบวก 4 มันจะโผล่มา1 orb แบบสุ่มนะครับ ตีบวก 8 มาอีก1 orb ตีบวก 12 มาอีก1 orb ตีบวก 16 มาอีก1 orb แล้วตีบวก 20 ก็จะเป็นการสุ่มจาก 1 ในสุ่มเพิ่มค่าให้กับไอ orb ที่มีอยู่4 orb นี้ เพราะว่า artifact จะไม่มีเกิน4 orb นะครับ ดังนั้น แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่ก็คือสีฟ้าบวกได้แค่ 12 นะครับ ดังนั้นสีฟ้าก็เต็มขั้นของมันแล้วเนี่ยมันก็จะมี4 orb ก็คือ orb ที่มันโผล่มาใหม่ นั่นแหละมันจะเพิ่มให้นะครับ ก็คือสีฟ้าเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณสตาร์ทให้มันที่2 orb อ่ะพอตีบวก 4 มันจะกลายเป็น3 orb บวก 8 กลายเป็น4 orb นะครับ แล้วพอบวก 12 มันก็จะสุ่มเพิ่มค่าสถานะให้เพิ่มขึ้นจาก orb ทั้ง 4 ที่มีอยู่ เนี่ยนี่คือสีฟ้านะครับ ต่อไปสีม่วง ถ้าคุณเอาสีม่วงดีๆมานะครับ สีม่วงดีๆ ก็จะมี3 orb อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอันนี้ก็ได้ ดอกไม้ดอกนี้ Gladiator มันมี orb โผล่มา 3 ใช่ไหม ถ้าคุณบวก 4 ให้กับ Gladiator ตัวเนี้ย มันจะเพิ่ม orb มาอีก 1 นะครับ เป็น 4 แล้วพอบวก 8 มันก็จะเพิ่มค่าพลังให้กับ orb รองสุ่ม 1 ตัวนะครับ แล้วพอบวก 12 ก็จะสุ่มอีก 1 ตัว แน่นอนว่ามันซ้ำตัวเดิมได้นะครับ แล้วก็12 ได้อีกครั้งหนึ่ง แล้ว 16 ได้ครั้งหนึ่ง แล้วก็ตันนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราถึงต้องขวนขวายหา Artifact สีทองที่มี4 orb นะครับ อย่างเช่น Artifact ตัวนี้มี4 orb เป็นพลังชีวิตโจมตีโจมตีแล้วก็อัตราคริ ถ้าคุณตีบวก 4 มันจะสุ่มเพิ่มพลังให้กับ orb ใด orb 1นะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาตีเล่นๆดูนะ เพราะยังไงไอ้ของพวกเนี้ยมันได้ตีอยู่แล้วล่ะ ผมน่าจะมีของสีฟ้ามาตีให้มันอยู่ 2 3 4 เนี่ย สุ่มอัปเกรดค่าสถานะโบนัสใหม่1อย่าง นะครับปุ๊บเห็นไหมอัตราคลิเพิ่มนะครับ 2.7 กลายเป็น 6.2 เนี่ยถ้าเราบวกไปถึง 8 มันก็จะสุ่มอัพอีกนะครับก็อัพจากตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับ เอาละ เนี่ยนี่คือสิ่งที่ควรเก็บไว้นะครับอย่างสีทองเนี่ยสีทองสีออฟเนี่ยคือดีสุด นะครับสีม่วงถ้าจะใช้สีม่วงเนี่ย คุณก็ควรมองหาสีม่วงที่พื้นฐานมันมี3ออฟ นะครับเพราะว่ามันควบคุมออฟได้ง่ายอนาคตเราจะต้องดันพลังของตัวละครเราให้มันตรงสายและไปให้สุด สิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คืออย่างเช่นขั้นสีม่วงเนี่ยสิ่งที่คุณต้องเตรียมคือ อย่างน้อยมันต้องตรงสาย เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยความชำนาญธาตุโจมตีพลังป้องกันเนี่ยมันก็มั่วๆกันมานะครับมันก็ไม่โอเค อันนี้ก็พลังป้องกันความแรงคิโจมตีอันเนี้ยเกือบดีนะครับแต่มีลุ้นมีพลังป้องกันโผล่มา เราตีบวก4ลุ้นใหม่ออฟหนึ่งแต่ว่าอย่างเช่นอันเนี้ยก็ยังมีความเป็นไปได้ที่มันจะสวยนะครับ แต่อันนี้ นี่คือความชำนาญธาตุพลังป้องกันและพลังป้องกันเลย มองปุ๊บโอเคไม่มีใครใส่เดี๋ยวโยนไปให้โนเอลก็ได้นะครับชอบป้องกันแต่ว่ามันเป็นเซต Gladiator นะครับมันก็ไม่ใช่อยู่ดี นะครับอย่างเช่น อันเนี้ย ออฟตรงเนี้ยนะครับมันก็หนักไปเรื่องของการพลังชีวิตและพลังป้องกันใช่ไหมแต่ว่าออฟหลักดันเป็นโจมตีนะครับซึ่งมันก็ไม่ผสานกัน นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอะไรสวยๆ เท่าที่ผมมองนะก็มีอันเนี้ยนะครับสวยเพราะว่าเป็นสี หนึ่งเลยเป็นสีทองนะครับติดมา4ออฟแล้วก็ออฟก็เป็นพลังชีวิตโจมตีอัตราคริซึ่งมันดีทั้งนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าออฟโจมตีจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด มันอยู่ที่ว่าคุณจะเอาไปใส่กับตัวอะไรนะครับอย่างเช่นว่า ถ้าเกิดว่า คุณอยากจะเล่นตัวคริโอเคคุณมีหน้ากาก Berserk ที่เป็นออฟคริใช่ไหมแล้วออฟด้านล่างเป็นออฟโจมตีออฟความแรงคริอย่างเงี้ยมันก็สวยใช่ไหมอย่างเนี้ยออฟโจมตีเนี่ยมีโจมตีมีอัตราคริความแรงคริถ้าอย่างเงี้ยมันก็น่าดันขึ้นมาถูกไหมครับ หรือว่า บางชิ้นที่คุณมองที่คุณ อยากได้เป็นพวก ฟื้นฟูพลังธาตุ อะไรพวกเนี้ยคุณก็อาจจะหาออฟรองที่มันใกล้เคียงกันนะครับ โผล่มาก็ได้นะครับ แน่นอนว่าแรกๆเนี่ยเลือกไม่ได้นะครับมีอะไรใส่ไปก่อนแต่ว่าพอคุณ ขึ้นเป็นโลก4แล้วเนี่ย ก็จะต้องมองถึงอนาคตนะครับอย่างเช่นส่วนใครไม่เข้าใจว่าโลก4คืออะไร โลก4ก็คือแรงผจญภัยระดับ35นะครับ35ถึง39นะครับ35 36 37 18 19เนี่ย5เลเวลเนี่ยจะเป็นโลก4นะครับแล้วก็40ถึง 4 ก็จะเป็นโลก 5 นะครับ แล้วเราถามว่าเราจะเริ่มไล่ฟาร์ม artifact ตาม dungeon เนี่ยแบบจริงๆจังๆเนี่ยเมื่อไหร่ ควรเริ่มที่โลก 5 นะครับ โลก 4 เนี่ย คุณอาจจะได้ของทองนะครับบ้างแต่มันน้อย แต่คุณจะได้ม่วงเยอะๆเยอะอยู่ ถ้าคุณต้องการม่วงนะ แต่โลก 5 เนี่ยทองจะออกบ่อยขึ้นแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่ามันเหนือกว่านั้นมันก็ต้องออกบ่อย อย่างที่ควรจะเป็นนะครับ ก็ นั่นแหละ ตอนนี้ช่วงนี้ก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวคืออะไรบ้าง ก็คือ อัพตัวละครนะครับ อัพตัวละคร อัพพรสวรรค์ตัวละคร แล้วก็อัพอาวุธ นะ artifact เนี่ย ก็เอาแค่นิดๆหน่อยๆ พอได้มา พอได้ใช้นะครับ เราจะไปดันสุดๆจริงๆก่อนตอนนู่นเลยนะ AR 40 ขึ้นไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นคลิปนะครับ ชาวต่างชาติเห็นคลิปเพื่อนๆที่เขามาโชว์ว่าโอ้พลังโจมตีมหาศาลอะไรงั้น นั่นก็คือโลกเข้าไปไกลแล้วนะครับประเดี๋ยวเราทำของ ให้ถูกทางนะครับ แล้วก็ตาม AR ทันเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราก็จะโหดอย่างเพื่อนๆนั่นแหละนะครับ คนอื่นเขา เพราะว่ายังไงเกมนี้ เราไม่ได้แข่งกับใครครับ เราแข่งกับตัวเอง น่าจะประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ